โย่ก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ อยู่กับผมเกรียนเกมเมอร์คนเดิมนั่นเอง แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Far Cry 4 กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้เรามาอยู่ที่ quest ของลุงลองกินุสนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปรับ quest ลุงกันดีกว่าว่า ลุงแกจะมี quest อะไรน่าสนใจบ้างนะครับผม โอ้โห ปืนทั้งปืนทั้งระเบิดมาเพียบ เลยลุง
I'm ready for more.
Ah,
เป็นไงบ้างครับ ผมหาของเจอ
and the Lord said, "Who shall I send?"
แล้ว โอ้นี่แหละ คืออาวุธที่ดีที่สุด
And you answered,
ขีปนาวุธในตำนาน
saying, "I am here,
ที่สามารถทำลายล้างทุกอย่างได้
send me." Your devotion
ไม่ว่าจะที่ไหน
pleases me greatly,
ไม่ว่าจะเจอ กับใครนี่แหละคือสิ่ง
but it pleases the Lord
ที่สำคัญ
even more.
อาวุธ ที่เป็นยิ่งกว่าตำนาน
Another lost sheep has been located.
และความยิ่งใหญ่
You know what to do.
Find them, follow them,
แล้วมันยังไงล่ะครับ ผม
get the diamonds and bring them back.
มันคือของที่ดีอย่างนั้นเหรอฮะ
From the mouth of babes.
มันดีที่สุดถ้าเราจะจัดการพวกมันด้วยปืนนี้
You have ordained strength to still the enemy
เป็นอาวุธที่ปิดชีพมาแล้วหมดทุกสิ่ง
and become
ที่สำคัญ
the avenger.
เราจัดการได้รวดเร็ว เขาเรียก ว่าระเบิดหัวปีฮะ
What verse is that?
แล้วคุณจะไปไหนอ่ะ
The word of God does not always come in the form of chapter and verse.
ฉันก็จะ ไปลองดูความยิ่งใหญ่ของอันนี้ดู เดี๋ยวสิ
Where did you go?
ว่ามันจะเป็นยังไง <coughs> ไปครับ checkpoint โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดที่ลุงลองกินุสบอกให้มาแล้วนะครับ เขาบอกให้เรายืนนิ่งๆรอไว้นะครับผม รอดูอะไรวะ ให้เราบินตามหรือเปล่าหรือไม่ใช่ ตอนนี้ระยะทางเริ่มไปเรื่อยๆนะครับผม รู้สึกว่าเราจะต้องตามไปแล้วล่ะครับ ไป ลองดูซิว่าถ้าเราตามไปแล้วเนี่ย เราจะได้ข้อมูลอะไรบ้างนะครับผม ให้คิวรถคันนี้เหรอ เอ้าจัดไป เออ เรียบร้อย สวย เอ้าอะไรครับ เสร็จหมดครับผม อันนี้เขาเรียกว่ากินเรียบ ตีไง ลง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  มาในเวลาเล่นของใหญ่ละ มาเซยืนกดดันอยู่ตั้งนาน เฮ้ยไม่ตายด้วยว่ะเอาดิเอากับเขาพี่ใหญ่ในวงการ เรียบร้อยฮะเหมือนประมาณว่าเราตามรถพวกนี้มานะครับแล้วก็มาที่จุดนี้เพื่อที่จะจัดการพวกมันนั่นเองเอาละครับเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า เจออะไรบ้างวะไม่มีเลยเนี่ยอ๋อมีชั้นลงข้างล่างอีกว้าวสุดยอดอ่ะเปิดประตูมา อ่ะยังมีภายในอีกครับอ้าวมาสิครับผม ว่าไงครับนี่ไงยิงสาดเลยโอ้โห เอายิงใหญ่ยิงใหญ่ยิงใหญ่ยิงมาสิยิงมาสิ รอรับอยู่แล้ว อ่ะยิงมาทางไหนยิงมาทางไหน ยิงมาทางไหนฮะ โอ้โห ยิงมาหลายทิศหลายทางซะด้วย โอ้โห โอ้โห ใจเย็นใจเย็น เอาแล้วนะ ทีนี้เรามาลองของเล่นใหม่กันดีกว่า ดับ นี่ไงหัวแตก เฮ้ย เรามาเอาอะไรฮะ อันนี้คืออะไร น่าจะเป็นข้อมูลอะไรบางอย่างหรือเป็นไอเทมนะฮะ โอเค ได้มาแล้วเรียบร้อย ทีนี้ยังไงต่อ ขาออกนี่เราออกลำบากแน่ๆเลยใช่ไหม เพราะว่ามันต้องดักรอด้านบน นี่ไงยิงก่อนเลย ยิงก่อนแล้วค่อยถาม เอาเหลืออยู่คนเดียว ยังไงดีครับพี่ โอ้โห ตายไปแล้วเรียบร้อย โอ้โห ข้างนอกนี่โล่งโจ้งเลยแบบว่าเกลี้ยงเลยอ่ะ ไม่เหลืออะไรเลย เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย แสดงว่าข้างในมันต้องมีอะไรแน่เลย หรือว่ามันเป็นบ้านของลุงวะ ลุงลองกินุสอยู่นี่ป่ะครับลุง เอาไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย ให้มาเอาอะไร ข้อมูลผ่านแล้วครับผม เรียบร้อยฮะ เหมือนให้เอาไอเทมนะครับ มาเก็บไว้ในกล่อง แล้วเดี๋ยวลุงลองกินุสแกจะไปลองปรับแต่งเองหรือทำอะไรเองนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงจุดของ Golden Park แล้วนะครับ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าในแคมป์มีอะไรยังไงบ้าง หรือเขาคุยอะไรกันบ้างนะครับ นั่งเรียงกันเต็มเลยเว้ย ดูอะไรวะ อ๋อ ดูข่าวที่ประกาศ ฟังดูสิ
Ajay,
อาเจ
you're just in time.
ดูว่าทางว่าเพ แกนมินเขากำลังจะเริ่ม
Pagan's broadcast is starting.
What's this about?
การถ่ายทอดสดแล้ว เขาจะคุยเรื่องอะไรอ่ะ
No clue, Victor.
ไม่มีใครรู้
But they're going to find out.
ว่าเขาจะคุยเรื่องอะไรกันแน่ เฮ้ย แม่งเดินขึ้นมาแล้วเว้ย มีเคาะไม้ด้วย
Good people of Kyrat,
หวัดดีชาวโกลเด้น พาร์คทุกคน
I'm sure you'll all be delighted to know
และผมเอง
that the reports of my
ผมที่คน
death
ดูแลคี
are completely
ล่าหรือทุกอย่างนะครับ
inaccurate.
บอกว่าตอนนี้กำลังเกิดความวุ่นวาย
I survived,
มีคนตั้งใจจะฆ่าผม
and all is
แต่ผมก็ยังรอดมาได้
But life
ผมอยากจะบอกว่าพวกเขาทำไม่สำเร็จ
brings change,
หรอกสิ่งที่เขาทำน่ะ
and I implore you, Kyrat, to look to my example and see that you trusted obedient.
แค่เขามองดูใน สิ่งที่เขาทำก็พอ ว่าเขาทำถูกต้องหรือเปล่า ผมคิดว่า
Change requires strength,
สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ถ้าเลิกได้ก็ให้หยุดซะ
and it is a strength that I know
เพราะมันไม่ดีต่อตัวพวกคุณเลย
all of you.
จริงๆนะ
Now, I recently experienced change within my own organization.
และผมก็อยากจะ บอกว่า ทำไปก็เท่านั้นไม่มีประโยชน์อะไร มันไม่สะเทือนอะไรผมหรอกนะ เชื่อผมสิ อย่างน้อยคุณก็แค่นั่งจิบไวน์อยู่นิ่งๆที่บ้านก็พอแล้วมั้ง ไม่ต้องมาลุกขึ้นแบบว่าต่อต้านผมหรืออะไรแบบนั้น ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คุณถ้าคุณแน่จริงคุณต้องมาลุยเองกับมือสิ ไม่ควรจะส่งคนอื่นมาแทน ส่งคนอื่นมาแทนไปมันก็เหมือนกับพวกที่แบบว่า เขาเรียกว่าไง ไม่มีความคิดอะไรเงี้ย จริงๆนะ ควรจะอยู่นิ่งๆกันก็จบแล้ว เชื่อผมสิ อย่างน้อยก็แค่
Between me and any
นั่งให้สบายใจ ผมดูแลที่นี่ได้
assassin.
ผมจัดการได้หมดแล้ว
Would rather die
ไม่ต้องเป็นห่วง
than see
ที่เหลือ
come to.
ผมเคลียร์เอง
Go ahead,
ก็แค่นั้นตามนั้นนะ
challenge
คุณเข้าใจใช่ไหม
her resolve.
เออ มันไม่ได้มีอะไรมากเลย ผมบอกแล้ว
To summarize,
แค่ต้องรอเวลา
change is good.
แล้วจัดการทุกอย่างให้ได้ ผมคือราชาที่ยิ่งใหญ่
King is alive.
และยังเป็นอย่างนั้นอยู่เสมอ
And Yuma stands
อย่างที่บอกถ้าคุณอยากจะลุย ก็ได้
waiting.
ถ้ารอก็โอเค
Bring it on.
ผมพร้อมเสมอ โอ้โห มาพูดเสร็จปุ๊บพี่แกก็ไปครับ ดูว่าทางงานนี้พวกเราน่าจะเดือดแน่ๆแหละ โอเค แม่ง เอ๋ย
Sounds like he's calling us out.
แล้วเราจะทำไงต่อ
The mines. You know what to do.
งานนี้ คงต้องเป็นศึกใหญ่แน่ๆ เอาแล้วเว้ย ซ่องสุมกำลังได้ระดับหนึ่งเอ้ย payback ครับ มาแล้ว เอาแล้วไง ระยะทางที่ไป นี่เลยครับ จุดนี้เลย โอ้โห search หายูมานะครับ ไม่รู้ใคร แต่เขาบอกให้เราไป search หา แล้วก็ลอง search หาดูแล้วกัน โอเค เหมืองนะฮะ เหมืองนี้ที่ที่หนึ่งโอ้เงินเพียบ พื้นที่ตรงนี้ โอ้โห โดนเป่าผงอีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย ผงอะไรวะเนี่ย โอ้โห นี่มันบ้าอะไรเนี่ย โอ้โห นี่มันอะไรกัน โอ้โห โอเค ได้ อยากให้ตามใช่ไหม จัดให้ น้องไปไหน
Pagan sent a boy like you to kill me?
ว่าไง นายใช่ไหมคนที่จะจัดการเพแกนมิน
After everything I did for him!
ฉันอยากเจอกับนายมานานแล้ว
Before your horrible mother came along, he was fearless!
ฉัน จะไฟกับนายเอง นายต้องพ่ายแพ้ต่อ สิ่งที่ฉันมี
Nobody could stand up to him. Then your mother.
และนายต้องเจอหนักกว่านั้นแน่
Mother.
เอาละเว้ย อมิตาพิมพ์อมิตาส่งข้อความอะไรมาอย่างนะ พูดถึงเรื่องเราเด็กๆนะครับ ที่เจอ
I want you to go into every home and find every child.
โอเค อันนี้อมิตาคุยกับเพแกนมินนะฮะ ว่าแบบอาเจก็คือความหวังแน่ใจเหรอว่าคือความหวังจริงๆอ่ะ
I want you to go into every home and find every child.
โอ้โห นี่คือเราเจอภาพหลอนในหลอนอีกอะเนี่ย โอ้โห แล้วเราขึ้นไปที่ต่อไปนี่เราจะเจออะไรไหมเนี่ย อมิตายังวนพูดข้อความเดิม
She weakened his resolve.
นะฮะ และนี่คือสิ่งที่นายอยากจะ ให้มันเป็นจริงๆเหรอ
Turned him into this
สิ่งที่นายคาดหวังจริงๆเหรอว่าพวกเขาจะทำได้
simpering shell of a man. He stopped being a king that day.
ถ้าไม่มีนายอะ ฮะ
He was broken.
นายจะขึ้นเป็นราชาแทนพวกเขาเหรอ
Weak.
มั่นใจเหรอว่าทำได้ขนาดนั้นน่ะ อะไรวะ โอ้โห เสียงแม่งหลอนอยู่ในหู
If you love Kyrat,
ฉันรักคีระ
go into
ฉันต้องการที่จะให้จัดการงานที่นี่ ปิดบัญชีทุกอย่าง โอ้โห checkpoint ครับ เอาละเว้ย งานนี้ มาเลย ปึ๊บ ไต่ไต่ไต่ปึ๊บ โอเค โอ้โห เฮ้ย ชนเผ่าอะไรวะน่ะ โอ้โห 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 เอาเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ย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  ยิงธนูเลยเหรอ โอ้โห เอ้ย ขึ้นมาทำไมวะ ไม่ต้องขึ้นมา หักธนูก่อน โอ้ยโอ้ยตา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 ย อะไรวะ โอ้โห มันปาด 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 มันขึ้นมาปาดเราเลย โอ้โห ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ เออ เออ ยิงไม่แม่นหรอกน้อง เออ พี่ยิงธนูไม่แม่นหรอก เออ จะขึ้นมาปาดตัวเองไหมเนี่ย เฮ้ย นี่ไง โอ้ย มากันเยอะเหลือเกิน เออ ลงมันไปแล้ว เออ ยังไงดีครับ ยังไงดี เอ้ย นี่ไง เออ เฮ้ย ดี โอ้โห ไม่โดน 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 รอแป๊บหนึ่ง เฮ้ย ไม่โดนอีก แม่งเอ้ย โดนเต็มๆ เรียบร้อย เฮ้ย นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว เคลียร์แล้วครับเนี่ย น่าจะเคลียร์แล้วครับ อ๋อ ยิงตรงนี้ เรียบร้อย สวยงาม โอเค
I lied to myself. I thought he would get better.
แกแน่ใจเลยเหรอว่าแก จะผ่านไปให้ได้อะฮะ
He had to get better. But no.
โชคชะตามันจะไม่ใจดีกับแก ขนาดนั้นนะ
What is broken
เชื่อฉันสิ
stays broken. It stays weak.
แต่อย่างน้อยแกก็จะไม่เจ็บไม่ทรมาน
Will not break me.
อย่างที่เคยเป็นนะ
This country will not break me.
ฉันคิดว่า มันคงไม่ทรมานมากมายเท่าไหร่หรอก
And you
ความเจ็บปวดมันอยู่กับแกแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง
will not break me.
ยังไงให้ก็เชื่ออย่างนั้น โอ้โห อุ้ย ลงมาก็เจ็บอยู่แหละ พันแผลแป๊บ โอ้โห มีหลายทิศหลายทางด้วย โอ้โห ขึ้นมาก่อน โอ้โห อยู่นู่น อยู่นู่น ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป ค่อยๆไต่ขึ้นไปบีกไหม ทางอ่ะ โอ้โห มาแกว่งยาวๆ แกว่งยาวๆอึ๊บ นี่ไง แกว่งยาวๆ ไปต่อ นี่ไง เสร็จปุ๊บ รอแป๊บหนึ่ง มิตากำลังพูดอะไรบางอย่างนะครับ ชึบ โอเคสวย โอ้โห แล้วเป็นไงสุดท้ายนายก็ใช้เขา นายก็จะทอดทิ้งเขาใช่ไหมล่ะ สิ่งที่หวังมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดซะหน่อย โอ้โห และนั่นแหละนายจะหวังได้จริงๆเหรอ ว่าเขาจะช่วยนาย กลับมาดมควันอีกรอบแม่งไอ้ควันหึงเลย รอบนี้อึดอัดชิบหายกับกลิ่นควันแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยเฮ้ยทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้วะ โอ้โหอะไรร่วงอยู่วะเนี่ย เอาแล้วไงจะ ต้องจัดการเธอ
You got me.
เอาสิ ถ้าคิดว่าทำได้โอ้โห แม่งหนีหายไปแล้วมันหายไปไหนวะ
What the hell?
Let's stop playing this game.
แน่นอนว่านี่คือเกม
Shogua.
นายลองให้ความสุขกันสิ หักลงไป โอ้ย อะไรวะ อยู่ที่ไหนวะ หาตัวไม่เจอ
We both know what you really want.
มีความสุขบ้างไหมฮะในชีวิตของนายน่ะ
No toys in bed.
ฉันไม่ได้อยู่ทางนู้นและนี่ก็ไม่ใช่ที่นอน วางอาวุธซะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแปลกเฮ้ยอย่ามายุ่งกับกูอย่าแกก็ต้องควรตายไปได้แล้ว โชคดีนะพ่อหนุ่ม
Die, AJ Gale.
เป็นไงบ้างเอเจ
Time to do what Pagan would never do himself.
นายจะได้พบกับความจริงแล้วเพราะสิ่งที่นายทำมัน
Time to kill you
ถูกต้องหรือเปล่า
and mix your mother's asses in pig slop.
นี่ไง ไปไหนแล้ววะ อีผงหอมเนี่ยทำลายให้หมดเลย อะไรวะมันอยู่ทางไหนวะหาไม่เจอ แม่งเอ้ย ฆ่ามันยากซะด้วย เดี๋ยวเราต้องเตรียมใจเย็นๆก่อน ผงหอมเนี่ยผมขอทำลายทิ้งเลยแล้วกัน ถ้าจะฆ่ามันก็ต้องทำลายผงหอมให้หมดก่อน เรียบร้อย ทีนี้ก็ take down มัน take down แค่นี้แหละมาไม่มีผงหอมแล้ว ไม่เจอเว้ย มันมาทางนี้แทนโอ้โห เออ เออ สวย โอเคขอเวลาแป๊บนึง โอเคเจอมาละเจอมาละ เจอมาละ เออ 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 แต่ไงเสือมาทำไมวะ ไอ้ดีใช่ไหม อ๋อเห็นแล้วละเห็นแล้วละเห็นแล้วละเห็นแล้ว แต่ไง ฆ่ามันให้ได้ แต่ต้องเก็บลูกน้องมันก่อน เออโอ้ยโอ้ยชิบหายชิบหายติดไฟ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  โอเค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  เสือมาอีกตัวเหรอ นี่ไงยิงไปโดน โดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็มรีบเข้าไป take down เออ สวย เออ เออ อยู่ไหนวะอะไรวะใครยิงอยู่ทางไหน ต้องฆ่ามันให้ได้แม่งเอ้ยไฟเยอะเหลือเกิน ไฟเยอะมาก โอ้โห ไฟเยอะเกินไปแล้ว พัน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  เออพันอีกรอบพันอีกรอบ โอเคเจอมาละ เออ เรียบร้อย มันล้มมันล้มมันล้มเด็กมันล้มเออจัดมันหน่อยเออเป็นไงล่ะมึงมาดิ เก่งนักใช่ไหมได้ข่าวว่า hothead เหรอปาดแม่งเออนี่ นี่ นี่ เรียบร้อยมึงตายไปเหลือ ตามด้วย ปาดเออลากมาเป็นไงล่ะมึงโอ้ยฟื้นมาที่ไหนอีกวะเนี่ย อ้าวใครนอนตายอยู่ตรงนี้ อ๋อเจ๊ เจ๊ไม่รอดแล้ว เป็นไงเจ๊จิตผมโหดปะล่ะ แทงเจ๊ไปทั้ง3 รอบ4 รอบโอ้โหมีดเดียวด้วย ฟันถ้าไม่เลี้ยงเลยโอ้โห ตายดิครับรออะไร โอ้โห โคตรโหดเลยเราแม่งยังเดือดถึงแม้จะหลอนแต่เราก็ฆ่ามันได้วะเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เรียบร้อยครับ Mission Payback Complete ครับผม สุดยอดไปเลย
Amita,
อมิตา
you're almost dead.
ตอนนี้เธอตายแล้ว
You killed the demon of Dulces.
โอ้ สุดยอดมากเลย นายทำได้ดีมาก
Don't worry, Ajay.
นี่แหละอา เจ
Bacon is next.
ต่อไปเราก็ใกล้จะถึงตัวมันแล้วล่ะลุยกันใน quest ต่อไปครับสำหรับ quest ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปคุยกับ Golden Park กันดีกว่าน่าจะเป็น quest ที่2ของเขาแล้วล่ะไป
Hey, Bhadra.
เฮ้ว่าไงบาบาร่า
Or should I call you Tarun Matara?
โอ้ เธอชอบรูปนี้เหรอ
Bhadra is good.
ถือว่าเป็นสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์และเป็นสิ่งที่เราเชื่อถือน่ะ
For now.
What's wrong?
แน่นอน
Whoever captures Jalendu Temple will lead the Golden Path.
ฉันคิด ว่าเขาน่าจะช่วยโกลเด้นพาธได้ นะ
The future of Kyrat is at stake, and I'm caught between Amita and Sabal.
ความเชื่อ คือสิ่งที่เราคาดหวังและเราก็ มั่นใจว่าจะเป็นแบบ
You've seen them fight, you know how they are.
นั้น เราหวังและเราเชื่อตลอด
Amita wants to destroy the temple.
และอมิตาเอง ก็หวังว่าเธอคงจะ
She says that this will free the women of Kyrat
เชื่อ ในรูปภาพนี้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆที่
and break us away from outdated traditions like the Tarun Matara.
ฉันคาดหวังว่าเขาจะเข้าใจอะนะ
I thought Tarun Matara was a good thing.
ผมคิดว่า เขาได้เข้าใจนะสาวน้อย
Sabal thinks it is.
ซาบาวเองก็เหมือนกัน
If he captures the temple, he'll complete the ceremony and make me Tarun Matara.
มัวแต่วุ่นวายกับเรื่อง สงครามเป็นหัวหน้าคนและก็วุ่นวายหลายๆ อย่าง
Says that embracing our traditions is what will make us stronger.
จนแทบ ไม่มี เวลาใส่ใจเรื่องอย่างอื่นเลย
And what do you want to do?
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
I want to free Kyrat,
แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าคีระ
but I can't choose on my own.
จะเป็นยังไงต่อไป
Amita and Sabal will never agree, so
อมิตาหรือซาบาวที่จะเป็นคน ปกครอง
this leaves you, Ajay.
ฉันไม่สามารถเข้าใจได้เลยอา เจ
You've made a difference here. The Golden Path will listen to you.
นายพอจะ รู้ไหมว่าเราจะปกป้องโกลเด้นพาธได้ยังไง
But you have to understand
แล้วที่พวกเรา ทำเนี่ย
that whoever you back at Jalendu will become the unquestioned leader of the Golden Path.
มัน ถูกต้องแล้วเหรอ มันจะไม่ต่างกันกับ สิ่งที่เขาทำเอาไว้ก่อนหน้านั้นเห รอ
And once Pagan is defeated,
คนที่ชื่อเพ แกนน่ะ
they will control Kyrat as well.
เขาทำไว้แบบนั้นเขาทำไว้กับคีระแบบนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมิตา ฉันก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่เหมือนกันแต่ฉันเชื่อว่า
Okay. I think I know what I have to do.
ฉันจะลองคุยกับเขาดูแล้วกัน
Thank you.
ขอบใจมากนะ ตอนนี้ช้อยให้เราเลือกว่าจะเอาอมิตาหรือซาบาวนะครับ ซึ่งเราก็เลือกนางมาตั้งแต่แรกๆอยู่แล้ว เราก็จะเลือกอมิตานะครับผม มาอมิตาจ๋าขอคุยด้วยหน่อยอมิตาฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
Bhadra told me about your plan to take down Jalendu.
บาด้าเธอบอกว่าไม่โอเคกับเรื่องนี้ที่เธอทำนะ
This isn't just about destroying the temple.
ฉันคิดว่าเราคุยกันแล้วนะ
This
เรื่องทีมแล้วก็หลายๆอย่าง
is about sending a message to everyone.
สิ่งที่เขาทำมันก็ไม่ ถูกต้อง
It's a new day for Kyrat.
ฉันไม่ได้ต้องการที่จะให้คีระเป็น
We're no longer shackled to the past.
แบบนั้น ทุกอย่าง มันเป็นสิ่งที่ฉันวางแผนไว้แล้ว
Without the Tarun Matara, we will expose Sabal for what he really is.
เรา เชื่อถือในบางสิ่งบาง อย่าง
A simple-minded fool squatting on ruins.
แต่ความคิดของซาบาวมันแตก ต่างกันไป มันคือความดุดัน
We'll take everything valuable so we can melt it down ourselves.
และฉัน คิดว่านายควรจะเข้าข้างฉัน ในสิ่งที่ฉันทำนะ
But the temple itself,
ฉันคิดว่า
I want you to crush it
เราต้อง จัดการเรื่องนี้ให้ สำเร็จ
into dust.
ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้จบๆถ้าเราเลือกนะครับที่จะเข้าข้างอมิตานะครับเราจะต้อง สู้กับซาบาวนั่นเองแน่นอนเลยผมว่างั้นก็กดเริ่มเลยครับ เอาแล้วไงงานนี้ จะเป็นยังไงต่อ โอ้โห เขตพื้นที่ที่เราต้องไปอยู่ตรงนี้เลยแม่งเอ้ย
Ajay,
อาเจ
before you bring the temple down, find and secure the vault with the gold.
ยังไงก็ จัดการพวกเขาให้สำเร็จด้วยนะ
If you need assistance, there's Golden Path fighters ready to help you.
โอ้โห แล้วลงมาตรงนี้ว่ายน้ำ
Soldiers I trust.
เพราะมันคือสิ่งเดียวที่ เราจะต้องทำให้ได้ไม่สู้ก็ตาย
Thanks, Amita.
อึ๊บนี่ไงเรียบร้อย นี่ไงปักไปทีหนึ่งเรียบร้อย เออ เออ นี่ไง
We're waiting for you at the dock.
ไปแล้วตอนนี้ วิ่งลุยให้สุดเลย ว่าไง บอกแล้วว่าบวกให้สุด เอาแล้วไงเอาแล้วไง นี่ไงเลี้ยวแยกนี้ใช่ไหม เอาเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะบวกกันป่ะบวกกันป่ะ เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงเปิดสวิตช์เรียบร้อย ไป เราเตรียมตัวครับโอเค นี่ไงยิงไว้ก่อนเลยอย่างแรกว่าไงเออลงมาลงมา ขึ้นมาเออสวย เออ มันมาจากทางไหนอีกเอา take down ดิปึ๊ก เรียบร้อยระเบิด C4 วางก่อนสิครับนี่ไง แล้วก็เหลืออีกที่หนึ่งใช่ไหมด้านบน ทางไหนวะ โอ้เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินโอ้โอ้เครื่องบินเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอกดดันมาดิกดดันมาดิเออ อะไร ว่าอยู่ทำไมมันยิงอยู่ด้านนู้นยิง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 ด้านนู้นอ่ะเครื่องบินอ่ะเครื่องบินอ่ะยังไม่ร่วงเลย เครื่องบินอ่ะยังไม่ร่วงเลย เออเออเออสวย ร่วงทักที โอเคเรียบร้อย มีเวลาออกมาจากที่นี่ใช่ไหม ได้จัดให้
Amita, I'm done with the explosives.
ได้เลย
I wish I was there to see their
ฉันกำลังว่ายน้ำออกไป
fireworks go off.
ไปแล้ว
The boats are loaded and we're
อ๋อเรา ไปหาเรือของตัวเองเหรอ
We're just waiting on you.
ได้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  เจอเรือแล้วเว้ย เรือเราอยู่ตรงนี้ โอ้โหแม่งนำมาพอดี เฮ้ยโอ้โห เออขึ้นเรือปั๊บ เรียบร้อยไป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  มา โอ้โหแม่งอย่าระเบิดตรงนี้นะเว้ย ไปเลยไปเลยไปเลยยิงยิงกาดยิงกาดเออ ล่วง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 เรือระเบิดดิเออสวย นั่นแหละ อะไรอะไรเครื่องบินเอาเหรอเอาเหรอจะเอาก็ได้วัดใจก็มา นั่นแหละดีงามสวย เยี่ยมยอดมากเพื่อน ความบันเทิงเนี่ยมันอยู่ต่อจากนี้ต่างหากล่ะใช่ไหม เออ เอ้ยระเบิดเพียบบอกแล้ว จัดหนักจัดเต็มแน่นอนทั้งหน้า มันมาจากทางไหนวะ โอ้ย ใจเย็นลูกพี่ นี่ไงเรียบร้อยสวยงาม ไปไหนไปไหนเครื่องเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห ปืนรอรีแป๊บนึง ยิงดับครับผม ล่าดับจับดาวโจร เครื่องบินมาอีกลำสาดมันอย่าไปยอมแพ้มาเด้ มาเด้ มา รอแป๊บนึงเครื่องกำลังดีดเลยโอ้โห ร้อนจัดจัดร้อนเผาอ้าวยิงเพื่อนอีกชิบหายแต่ก็ผ่านว่ะเฮ้ยสุดยอด เรียบร้อยครับผม
It's done, Amita.
quest เราเคลียร์แล้ว สุดยอดมาก นายทำสำเร็จนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อว่านายจะทำได้ นี่นายทำเพื่อ Golden Path จริงๆนะเนี่ย โอ้โห แล้วก็นายอย่าลืมไปจุดวายนะ เพื่อตามหาข้อมูลต่อไป ฉันเชื่อว่าเขาต้องมีอะไรบอกแน่นอน อย่างน้อยก็น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะ